สวัสดีครับ มาดูข้าว ตองแปดนะครับ ผลงานข้าวใต้น้ำครับ ก็ผมจะเกี่ยววันนี้ครับ แปลงนี้อีกแปลงนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ข้าวดีเยอะที่สุดนะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่มีข้าวดีขึ้น เยอะมากมายครับ ถือว่า ดีมากครับ ก็เหมือนกับ นาทั่วไปที่ไม่มีข้าวดีนะครับ จะมีบ้างนิดหน่อยตรงโน้นต้นตรงนี้ต้นครับ อันนี้ครับ อย่างที่เห็น ก็ผมเกี่ยววันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับ ก็มุมทางนี้นะครับ มุมสูง ก็ตรงนี้ก็เยี่ยมดีครับ ที่เคยมีข้าวดีเยอะแปรตรงนี้ก็ไม่มีครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ก็แถบนี้อีกด้านนะครับ แถบนี้จะล้ม เพราะว่าผมเจอปัญหา น้ำบ่อบาดาลดึงไม่ได้ครับ สเมิร์เสีย กว่าจะกว่าจะซ่อมเสร็จลงสเมิร์ตัวใหม่ก็ไฟไม่พอครับ ต่อเครื่องปั่นไฟลองมาติดก็ เอาไปติดก็ ค่าแอมป์สูง แถบนี้จะเป็นข้าวขาดน้ำครับ ตอนที่ ข้าว เริ่มเหลืองหางแล้วก็น้ำแห้ง เลยครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะผลผลิตจะเป็นยังไง ทางนี้เจอลมวันอาทิตย์นะครับ ล้ม ล้มหมดเลยครับแถบเนี้ย ก็นี่เป็นอีกแถบครับที่ ข้าวดีเยอะ ข้าวดีจะเยอะที่สุดเลยครับเนี่ยแปลงเนี้ย แน่นนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีครับ มีเล็กน้อยมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับนาใครที่ทำแล้วข้าวดีเยอะก็ วิธีทำข้าวใต้น้ำครับ ได้ผล อันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดู เพราะว่าทำคลิป ตอนหว่านมาสองเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนข้าวแก่ให้ดูสักทีครับ เพราะว่าวุ่นวายครับทำหลายอย่าง วันนี้ก็จะเกี่ยวครับ เดี๋ยวมารอดูผลผลิตกัน อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่คิดจะทำข้าวใต้น้ำได้ผลดีครับ ประหยัดต้นทุนไปเยอะ ไม่ต้องไปจ้างรถดำ ให้ต้นทุนมันสูงครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ